สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวเรื่องรักต่างวัยหัวใจรสกาแฟนะครับ Siamintercommic ราคาเล่มละ เก้าสิบ บาทแน่อันนี้ก็เป็นสาย Siam Inter Comic I am Book Teen นะครับ โอ้โห ก็ตอนแรกไม่ได้กะว่า เอ้ย จะอ่านแล้วนะ แต่ทีนี้ด้วยความที่แบบต้องบอกก่อนว่าอันนี้มีสปอนเซอร์อีกแล้วนะครับ ก็ของสยามเองส่งมา กลายเป็นว่าผมโดนสปอนเซอร์ป้ายยาจนผมจะต้องแบบถ้าเล่มสามมาผมต้องซื้อนะครับ <laughs> ก็ก็ดูจากหน้าปกลายเส้นถือว่าโอ้โหดีมากๆเลยแล้วทีเนี้ยเออเดี๋ยวผมให้ดูรูปเล่มที่เป็นแบบรูปเล่มก่อน เออ รูปเล่มเนี่ยแบบโอ้โหสวยจริงๆนะเออโอ้โหดูปกหลังในลายเส้นดีมากๆเลยจริงๆอ่ะผมไม่ได้แค่ชื่อผมก็ไม่อยากอ่านแล้วเอาผมพูดอย่างนี้ดีกว่าตอนแรกนะแต่ทีเนี้ยพอพอได้อ่านไปแล้วได้สัมผัสไปแล้วเนี่ยโหมันดีมากๆเลยลายเส้นแบบสวยมากเลยแต่ทีเนี้ยอ่าผมเข้าไปดูในแอปมีนะครับ เอ็ม อี บี อ่ะเออสยามก็ขายเป็นรูปแบบดิจิตอลเออสยามเป็นรูปแบบดิจิตอลแล้วมันแตกต่างกันยังไงอ่านี่ผมเปิดเป็นอ่าตัวรูปเล่มก่อนอ่ะผมให้ดูข้างในโอ้ปกในก็เป็นเหมือนปกข้างนอกเลยเออข้างหลังก็เป็นสีชมพูนะเออนี่เป็นอย่างนี้ลายเส้นดีนะลายเส้นดีลายเส้นตัวตัว character คนเนี่ยโอ้โหดีมากๆเลยเอออันนี้ดูดิเปิดมาตอนแรกผมแบบเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยเปิดมาเจอผู้หญิงแม่งถอดชงถอดชุดเลยเออแล้วแล้วทีเนี้ยผมชอบตรงที่ว่าลายเส้นเขาดีมากๆเลยอ่ะเออผมให้ดูผมให้ดูรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นแบบรูปตัว character คนนะการแสดงสื่ออารมณ์นะเออเขาวาดดีอ่ะฉากเฉิกอะไรก็ดีมากๆเลยเออนี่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 ให้ดูก่อนให้ดูก่อนอย่างแบบเออมันมีฉากเนี้ยโอ้โหมันแบบลายเส้นดีมากเออแต่ทีนี้ผมนอกจากชอบอันนี้แล้วเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมอาจจะซื้อเป็นรูปแบบดิจิตอลนะเอออ่ะผมให้ดูตัวอย่างดิจิตอลนะในแอป เอ็ม อี บี นี่อันนี้ดิจิตอลนะสีสีมันจะต่างกันนิดนึงนะครับเอออันนี้ถ้าเป็นเป็นตัวปกธรรมดาเนี่ยสีก็จะแบบเฮ้ยมันดูแบบสีแบบลงสีเนื้อดีมากเลยแต่พอเป็นดิจิตอลสีมันจะสว่างนิดนึงนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมให้ดูให้ดูหน้าถัดไปนะเมื่อกี้เราดูแบบเล่มแล้วใช่ไหมดูดิจิตอลเปิดมาปุ๊บอ่าอันนี้ก็เป็นสีนะเป็นสีแล้วทุกคนเป็นสีแล้วเอออ่ะผมผมเปิดหน้าแรกให้ดูเหมือนกันหน้าเดียวกันเลยนะอันนี้เป็นขาวดำจ้าอันนี้เป็นสีโอ้โหลงสีแม่งโคตรดีเลยอะทุกคนเออดูหน้าปกก่อนผมวนกลับไปดูหน้าปกเออสีเขาแบบลงดีมากเลยนะใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงอยู่นี่เปิดมาเป็นหน้าสีนะเมื่อกี้ผมเปิดให้ดูรูปเล่มเลยใช่ไหมมันเป็นขาวดำใช่ไหมเปิดมาแบบเฮ้ยเป็นลงสีโอ้โหเป็นการ์ตูนสีครับสองร้อยสี่สิบเก้าบาทถามผมว่าแพงไหมผมว่าราคานี้แหละเพราะว่ามันโอ้โหมันมีรายละเอียดสีด้วยอะโอ้โห เห็นไหมสีนงสีหน้าแบบเขาลงสีดีนะแต่ส่วนตัวผมชอบขาวดำมากกว่าเออ นี่ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทุกคนก็ ลองไปดูในแอปได้นะครับ เอ็ม อี บี นะอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะมีแต่สยามนะครับอภินันทนาการก็ อภินันทนาการไงไม่รู้ให้ผมต้องเสียตังค์ซื้อหนังสืออ่ะเออ ดู อันนี้ผมเป็นตัวอย่างอยู่นะครับก็เดี๋ยว กำลังคิดอยู่เฮ้ยจะซื้อดีไหมแต่ลงสีดีนะ โอ้โหอะไรส่งในเส้น โอ้โหในดูฉากดิอันนี้แบบละเอียดจริงๆอ่ะโอ้โหเฮ้ยอยากให้ทุกคนเห็นว่า แป๊บนึงนะผมเปิดผมเปิดแบบขาวดำให้ดูดีกว่า เออบางคนแบบคุยเล่นกับเพื่อนมันบอกว่าคุณอวยอ่ะสปอนเซอร์เข้า โอ้โหงานดีอย่างนี้มันมันต้องอวยแล้วครับ นี่ครับขาวดำ เห็นไหมครับ อันนี้สีโอ้โหขาวดำสีโอ้โหมันดีอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าโอ้มันดีมันดีจริงๆนะ เรื่องนี้นอกจากเนื้อเรื่องและตัว character แล้วอะวาดดีมากๆเลย เออก็เรื่องนี้นะครับก็เกี่ยวกับความรักนะครับชายหญิงเออก็ เป็นตัวเอกของเรานะครับผู้ชายก็มีโอกาสที่แบบ คุณพ่อเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเออแล้วทีเนี้ยด้วยความที่เขาแบบเฮ้ยฉันไม่อยากย้ายฉันอยากจะอยู่ที่เนี่ยฉันอยากจะอยู่ที่เนี่ย อ่าทีเนี้ยคุณพ่อก็บอกอืมถ้าจะอยู่ที่เนี่ยก็ต้องไปอยู่บ้านญาตินะพอดีอ่าญาติญาติของเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นคุณลุงหรือเปล่าน่าจะเป็นคุณลุงหรือคุณอาหรือสักอย่างเนี่ยอ่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วทีเนี้ยก็ครอบครัวของเขาเนี่ย อ่าตัวลูกชายกับลูกสาวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปทีเนี้ยเขาก็เลยประมาณว่า พระเอกเป็นผู้ชายอ่ะควรจะไปอยู่ดูดูแลให้ ให้ญาตินะก็เดี๋ยวฝากญาติดูแลแล้วกันก็กลายเป็นว่าพระเอกก็ไปอยู่ดูแลญาติเออแล้วทีเนี้ย อ่าด้วยความที่พระเอกเนี่ย รู้จักกับตัวนางเอกอยู่แล้วเออก็น่าจะเป็นนางเอกแหละ ก็เลยไปอยู่ไปอยู่บ้านนะครับพอได้ไปอยู่บ้านแล้วเนี่ย อ่าตอนแรกเนี่ยก็ไปอยู่กับโจนะครับเป็นน้องชายเอ้ยทำไมจำชื่อน้องชายได้แต่จำชื่อนางเอกไม่ได้วะจำชื่อพระเอกไม่ได้ด้วย <laughs> โอเคก็พอพระเอกได้ไปอยู่ได้ไปอยู่นะครับเออ ได้ไปอยู่บ้านแล้วก็ตอนหลังเนี่ยตัวพี่สาวเนี่ยตัวนางเอกเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านพอไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยพระเอกก็แบบเฮ้ยเขาไปไหนอ่ะ ตัวโจน้องชายเนี่ยก็บอกว่าเออตัวพี่สาวนะ อ่าเขาชอบไปแบบ ไปนู่นไปนี่มานั่นอะไรเงี้ยก็คือเขาจะไปแบบหาของอะไรเงี้ยที่ต่างจังหวัดเหมือนกัน เออแต่ทีเนี้ยตัวน้องชายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนตัวพระเอกก็แบบเฮ้ยกังวลเฮ้ยทำไมไปไหนทำไมแบบไม่บอกใครเลยอ่ะแล้วคุณป้าจะรู้ไหมอะไรเงี้ย อ่ะแล้วทีเนี้ยก็กลายเป็นว่า พอตัวพี่สาวกลับมานะครับเออ ตัวนางเอกนี่ก็อายุมากกว่าพระเอกนะเอออายุมากกว่ากันห้าปีแล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยตอนเช้าก็จะไปโรงเรียนตัวพี่สาวก็เลยบอกว่าอ้าวฉันก็จะไปเหมือนกันเออฉันก็เป็นคุณครูที่โรงเรียนนั้นแล้วเป็นคุณครูสอนอ่าเกี่ยวกับศิลปะโอ้โหเนี่ยแหละครับมันก็เลยกลายเป็นแนวความรักต่างวัยนะครับเออหัวใจรสกาแฟก็มันจะมีความรู้สึกแบบ อ่ามันก็จะมีแบบเปรี้ยวๆขมๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเองเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเรื่องนี้นะเพราะว่า อ่ามันมี มันมีอะไรที่ให้ติดตามครับถ้าคุณอ่านเล่มหนึ่งตอนแรกผมบอกเลยว่าผมอ่านเล่มหนึ่งปุ๊บเฮ้ย มันคลายปมทันทีเลยเล่มหนึ่งพอเล่มสองปุ๊บโหผมแม่งกุมขมับเลยบอกเฮ้ยมันมันมีการวางเรื่องอย่างเงี้ยมันมันเลยทำให้น่าติดตามในทีเนี้ยผมก็คงจะต้องรอเล่มสามออกมาพอเล่มสามออกมาผมอาจจะต้อง อ่านปุ๊บแล้วผมก็จะดูว่าเฮ้ยสรุปแล้วเรื่องนี้มันมันน่าติดตามไหมเพราะว่า ตัวผมเองเนี่ยผมเจอ เพื่อนผมป้ายยาอยู่เรื่องนึงขออนุญาตพูดถึงนิดนึงก็แล้วกันคือเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่าเนี่ย เออตอนแรกเพื่อนผมบอกว่ามัน love com นะผมก็ดูหลังปกก็ love com โหพออ่านปุ๊บหูยมันเนื้อเรื่องมันยืดยาดจนผมรู้สึกเหนื่อยใจมากเลยแต่เรื่องนี้โดยรวมคือผมอ่านปุ๊บมันมันอารมณ์แบบหนึ่งภาพมันสวยมันอ่านแล้วเพลินน่ะเนื้อเนื้อเนื้อเรื่องมันน่าติดตาม แล้ว พอมาถึงเล่มสองเนี่ยพอมันมี character อ่ะมันมีตัวละครลับโผล่ขึ้นมาตัวละครใหม่เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ามันมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันน่าติดตามจริงๆแต่ผมกลัวแบบ เออผมก็อยากให้แบบพระเอกกับนางเอกมันสมหวังกันเนาะเออก็ผมอยากให้ลองไปอ่านดูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมพูดไปมันก็จะไม่สนุกทันทีเลยมันจะกลายเป็นการ spoil ที่แบบ spoil หนักจริงๆมันมันพูดไม่ได้อะโดยรวมผมก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ถ้าผมให้คะแนนนะครับงานภาพผมให้เก้าเลยลายเส้นดีจริงๆผมผมต้องบอกเลยว่าแล้วก็ส่วนคะแนนเนื้อเรื่องผมให้แปดแล้วกันครับอ่าเนื้อเรื่องน่าติดตามจริงๆใครชอบแนวอ่า rom-com นะครับเออ love comedy หรือแนว Romantic เนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆอ่าไม่ไม่ได้อวยนะอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆเพราะว่าได้อ่านละต้องสารภาพเลยว่า เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้คิดจะอ่านจริงๆแต่ผมได้ อภินันทนาการจาก ทางสำนักพิมพ์ Siamintercommic บอกว่าอืมผมจะส่งหนังสือมาให้รีวิวเออต้องขอบคุณก็ต้องขอบคุณ Siamintercommic นะครับก็กลายเป็นว่า เรียบร้อยครับผมเสียตังค์เรียบร้อยแล้วครับอืมขอบคุณจริงๆเลยเพราะว่า หนังสือดีจริงๆเรื่องนี้คือใครชอบนะ ก็ คนที่ชอบอ่าแนวเรื่องไอซ์อย่างเงี้ยของ Siamintercommic เหมือนกันเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้ต่างเลยครับมันเป็นอารมณ์ที่ ความรักที่ อ่ามีรสกาแฟสมชื่อเรื่องเลยจริงๆแล้วก็มันต่างวัยยังไงก็อยากให้ทุกคนลองมาอ่านแล้วก็สัมผัสดูกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับหรือช่องทาง TikTok หรือแม้แต่ทางช่องทาง YouTube นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณชอบ Manga พวกเราคือพวกเดียวกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ